โอ้บรรยากาศหนาวแห้งคักเลยครับพี่น้องเป็นบรรยากาศหนาวเย็นเลยครับผมขนาดคนอ้วนๆคือผมก็ยังหนาวซ้ำนี่ครับโอ้ถึงเป็นลมความครับมีลมความเอากราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับกะมาหายามหนูครับพี่น้องเช้านี่หลังจากที่เมื่อคืนนี่คลิปวังหันนี่เนาะครับเนาะได้ไปแล้วตัวหนึ่งเป็นรุ่นอนุบาลฟันน้ำนมครับเช้านี้สิว่าบักเกือกไงว่า สิเป็นจังไหนสิมีแต้มบ่ก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับผม
หลังแรกแหกหมานให้เลยครับพี่น้องนี่ครับผม บ่แม่นใส่ตัวแสดงแทนหรือบ่แม่น <laughs> อีหยังทั้งสิ้นครับหรือบ่แม่นคอนเทนต์ทั้งสิ้น หม่องเก่าพร้อมครับผม อุ้ยหัวเพิ่นเขาไปสุบกระป๋อง หลังเก่าครับพี่น้องนี่จำได้บ่จากที่ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปผมเหมือนกัน นี่ หลังเดียวเลยนี่ที่ว่าหมา หมาอันบักซี่ขานั่น ไปยองมุนอุยปุยอยู่ผุนละคาบขึ้นมาไว้นี่ครับ นี่ หลังเก่าอีกครับพี่น้องนี่ นั่น โอ้ตรงงามอยู่ได้ครับพี่น้องฟังเสียงเอาเด้อ ฟังหันหัวสุบอยู่กับปัง คือว่ามีผู้มาพ้อจบเกียร์บุครับพี่น้องคนกายไปกายมา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งชัดๆครับ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยเลยครับผมเรียบร้อยสุดจัดประหลัดบวกเดี๋ยวผมปลดเอากันครับบาทนี้มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกของเช้านี้ครับผม หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมก็ใส่ไว้หมองเก่านั่นละยามเก่านี่นี่ นี่ก็บ่มีหยังครับ มานำหาแต้มสองกันต่อครับพี่น้องบาทนี่เอา พอเป็นกำลังแหงใจได้แล้ว <laughs> มีแต้มหนึ่งแล้วเช้านี้หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม ปรับไหมปรับไหมมันเป็นทรงต่ำจักหน่อย เอาขาไว้อีกเบิ่งกันนะจักคืน หลังนี้เด้อ ก็คือบ่ดินขวกคากขวกคากนี่นะ ก็บ่มีหยังครับผมมองเข้าไปแล้ว บ่วงยังอยู่คือเก่าครับ บ่มีหยังเลย หลังนี้เด้ ก็บ่มีหยังครับ ผมอยากใส่ใกล้กันไว้แน่หม้องนี้นะ ไปลุ้นคอยชมไปครับพี่น้อง พุ่นขวยเพิ่น พี่ จะแม่นขวยหนูหยังละ หนูใหญ่หนู ขาเหียนขาต่ำหนูท้องขาวก็บ่จัก ตอนนี้ก็บ่มีหยังครับเห็นบ่วงสักอยู่คือเก่าอยู่ ไม่มีอะไร มีอีกจักตัวจักแต้มเนี่ยเด้อเท่านี้นี่ก็บ่มีหยังครับผม มันเป็นทางมาจังสิ ที่ทางเที่ยวกันพี่น้องโอ้ยงามนี่เลย อย่างนี้ก็บ่มีหยังครับผม <laughs> ที่เป็นหมอลำน้อยลำดีแต่หัวค่ำบ่พี่น้องหรือจังได เอาลำดีก็สร้างแต่หัวค่ำบ่ได้เกี่ยว ว่าแต่ลำให้ เออ ว่าแต่เพิ่นมาลำให้ <laughs> ทางนี้ก็บ่มีหยังครับผม ปรับปรุงแก้ไข รุ่นต่อครับพี่น้องรุ่นต่อ ถ้าสิมีบ่ มันบ่มีบ่วงบ่ครับเลาะนี่ มันบ่มีนั่นละ เอาไปกันอย่างไว้เลยครับ โอ้หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม มองเข้ามาแล้ว โอ้เป็นบ่วงลั่นฟ้าวไปอยู่เด้ครับเมื่อคืนนี่ก็น่าสิลั่นครับหลังนี่คันแม่นผมจำบ่ผิด เป็นบ่วงลั่นฟ้าวไปซื่อๆ สิพ่อว่าแต้มสองครับพี่น้องพ่อบักกุดจวดไงเนี่ยก็ไข่เนาะ นี่ก็บ่มีหยังครับ พ่อบักเกือกไงดินคุงยงคุงยงอยู่ในกระของไข่ พอได้เติมกัน เอาซ้ำนี่ก็มีแห้งแล้วล่ะครับพี่น้อง เมื่อคืนก็หนึ่ง เจ้านี่ก็หนึ่ง แล้ว มาเที่ยมีสองอีกครับ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม จับเพิ่นขึ้นไว้ ค้าไว้อีกจัก คืนก่อน มองนี่ มองเอื้อนกันบ่คือก็จังสิกู้ครับ เฉพาะมองนี่นะ อันนี้ก็บ่มีหยังครับผมบ่มาต่ำมาชูนเลย พี่ก็ยังขวดพุ่นเป็นทรงปิดหูได้บ้านนี่พี่น้องเบิ่งความแตกต่างกันกับเมื่อคืนเด้อ เมื่อคืนผมก็พาเบิ่งนี่ นี่เป็นทรงขวด ขี้ดินขึ้นไป สีปิดหูไว้ก็บ่มีหยังครับแสดงว่าเพิ่นสิเที่ยวทางอื่นบ่เนาะ เพิ่นมีหม่องเที่ยวไปอีกซั่นบ่มันคือบ่มา ทานบ่วงผมหลังนี้ <laughs> อยู่ไสพุ่นหลังพุ่นก็บ่มีหยังครับ ผมไปใส่รัดไว้ไหน อืมงงเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนหรือเพิ่นมีทางไปไหมบ่พี่น้อง เบิ่งก่อนเด้อ ยังจังสิปรับแผนก็บ่เห็นนี่ล่ะครับหรือเพิ่นโดดออกจากหูบ่ฮึ โดดออกจากหูแล้วลงให้นาเลยครับ คาดว่า คาดว่าสิโดดออกจากหูแล้วลงให้นา นี่หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม มันฟ้าวไปปะ ปรับเพิ่นไว้เนี่ยเออบ่ฟ้าวครับ อยู่ดีเหมือนเดิม คาดการว่าน่าสิเป็นจังซั่นครับพี่น้องโอ้ยหม่องนี้ก็เป็นตะถือกตะถือก ฮะพี่น้องเบิ่ง หลัง มันตะถือกก็หังบ่ถือกครับ เกือกไงใช่โลดินคุงยงคุงยงเห็นไหมเป็นหยัง มันสิยังหลงเหลือให้ผมอยู่บ่ <laughs> ทางนี้ก็บ่มีหยังครับ มันผมว่าสิว่าบ่วงผมเสีย มันได้แท้ละหลงหม่อง หลังนึง ก็บ่มีหยังครับเดี๋ยวเข้าไปมองนี่ผมอัดสามไว้เลย นี่หลังนี้ก็คือสิบ่มีหยังละติครับ นี่เห็นบ่วงจักอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> ผมอัดสามไปเลยผมเห็นทางจังซี่นะครับพี่น้องเออมันเป็นตาต่ำตึงต่ำตึงนะ ใช่แน่ล่ะ ไม่ได้ใส่บ่โซนนี่ นี่ครับก็บ่มีหยังครับพี่น้องหลังนี้ โอ้ยังอยู่คือเก่าเลยครับหลังนี้ ก็คือที่บ่คือที่ครับบัดนี้มองนี่ สิมีแต้มเดียวนั่นล่ะครับคิดว่า ว่างก็หอมสิเบิดแล้วเด้บัดนี้คันขึ้นมาพี่ ยามขึ้นมาพี่ก็สิเบิดแล้วครับบ่วง นี่หลังนี้ก็เป็นตะถือกตะถือกพี่น้องโอ้มีแนวมาต่ำมาพานไป นี่มีแนวมาซูนต่ำออกมาจังสิ นี่เพราะว่าผมใส่ไว้พี่เห็นนะ นี่ผมใส่ไว้จังสิ มีแนวมาต่ำไป เดี๋ยวปรับเพิ่นไหม เอา มาต่ำอีกกันนะมือแรง ต่ำถือกเด้อบาดนี่ อย่าต่ำฟ้าว เอาเบิดแล้วครับมองนี่หลังสุดท้ายก็อู้ต่ำอีกคือกันครับพี่น้องต่ำเพียงมาพี่เด้บาดนี่นี่นี่หนูมาแตะพี่ต่ำเพียงมาพี่โอ้ยเบิ่งนี่ลวดผมบิดแล้วแง้วออกมาพี่เลยครับเดี๋ยวผมปรับไหมครับบัดนี้ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง เพิ่นมาปั่นนาครับ กับฝูงนกเจ้าบ่ พุ่นโอ้ย ฝูงนกเจ้าครับพี่น้องพุ่นขาวเต็มเลยเอาพุ่นละครับไปไม้พุ่นตัวพุ่นพุ่นอยู่เทิงพุ่นละครับเป็นคุยสาครับผมมานำหาแต้มสองกับไม้นี่ครับพี่น้องเป็นไม้คุยสาครับผม เลี้ยวเข้าไปแล้วกะบ่มีหยังหรอกครับ <laughs> แล้วมั่งจังหมดจัง นี่หลังหนึ่งก็คือกันครับ โอ้เป็นพานมาครับพี่น้องเป็นบ่วงพานมาสิสิสิกู้ออกบ่เนาะในใจผมว่าผมสิเก็บกู้ไปนำนี่ครับมื้อนี้แต่ว่าเป็นบ่วงพานมาจังซี่แต่ว่าแฮ่งบ่ถูก อือ เอาไว้บ่เนาะ โอ้สิเก็บกู้ออกอยู่ดอกครับคิดว่าคันบ่ถูกคันบ่ได้จักโตเด้เช้านี่ คันบ่ได้หนูอยู่นี่จักโตก็สิกู้ออกเลยครับ ลองเอาไปหาใส่เบิ่งหม้องใหม่เบิ่ง นี่หลังนี้ก็บ่มีหยังซื่อๆอยู่ครับ โอ้กล้องผมก็มีปัญหาแท้ๆครับพี่น้องคันปะทะกับแสง อ่ะมันเป็นแสงวูบวาบวูบวาบยุบยับยุบยับขึ้นรถตะ ภาษาเบิ่งไปครับผมเอ้า หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม บ่มีเงินซื้อไม่ดอกพี่น้องเออ คันสิเว้าตามตรงไปก็เว้าว่าจังซี่ล่ะ นี่หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม นี่หลังนี้ก็บ่มีหยังซื่อๆครับ นี่ครับผมหุ่นวูบวาบวูบวาบอยู่ ตามหลังอยู่วงในนี่ก็สิทำงานให้บ่ก็บ่คือแล้วล่ะครับ หลังนี้นี่ เดี๋ยวผมจังสิ พิจารณาเบิ่งครับ นี่หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมเห็นบ่วงจากอยู่คือเก่า เมื่อคืนนี่ได้อยู่นี่ครับพี่น้อง รุ่นอนุบาลฟันน้ำนมนี่เพิ่นเที่ยวเส้นนี่ เนาะหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม ห่วยบ่ทันพอเด้อครับพี่น้องแต้มสองหมู่นี้ก็มิดบ่ครับพี่น้องเหลียวมาแล้วก็บ่มีหยังดอกครับนี่นี่ <laughs> โอ้สิได้กู้ออกนะครับพี่น้องสรุปแล้วหม่องนี้ บ่คือแต่ว่าก็ได้ไปอยู่ตัวหนึงนี่ก็บ่มีหยังครับผม หลังนี้ก็มิดอิ่มซิมไปเลย กู้ออกไปหาใส่ไม้ไหมพอได้เติมกันพอได้ยามเติมกันครับ ไม้แรกว่าหันนี่นะนะครับไม้แรกเอาค้าไว้อยู่ หลังนี้ก็บ่มีหยังเอาเอาแล้วก็เก็บออกมาโลด ไม่คือไม่คือ โอ้เป็นแต่มันต่ำดีอยู่เด้ครับพี่น้องกันที่เว้าที่ว่าไปเบิ่งทางเที่ยวแล้ว ทางจังซี่เด้หนูใหญ่เพิ่นเที่ยว ตามที่บรรดาเซียนเพิ่นว่าดอกว่า หนูใหญ่มันสิบ่เที่ยวทางแปลนครับ เพิ่นว่า คันทางแปลนๆทางมันๆเหลื่อมๆนั่นเพิ่นว่าหนูน้อยว่าซั่น ก็แม่นความเพิ่นคิดว่านะ เนาะก็บ่มีหยังครับผมความหวังสุดท้ายก็แม่นไม้นี่ครับพี่น้องก็สิเก็บกู้ไปนำเลยนั่นแหละถูกบ่ถูกก็ได้ แต่ว่าก็คิดว่าบ่ถูกดอกเดี๋ยวลงไปแล้ว บ่มีหยังครับผมมิดอิ่มซิมเลย เศร้าได้ใส่เดาใส่มั่วไปครับ ก็บ่มีหยัง <laughs> นั่นก็บ่มีหยังบ่แม่นมันบ่มีหนูบ่ผมแฮ่งมาใส่ อืม ว่าเจ้าของไร่เจ้าของนาเพิ่นว่าหั่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นเอามาไปกินหลายโตแล้วตั้งแต่บ่ทันเกี่ยวข้าวออกพุ่นล่ะว่าซั่น <laughs> นี่หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมเพิ่นลงมานาว่าหั่น เพิ่นถามผมว่าได้บ่ผมก็ว่าบ่ได้ ก็สิบ่ได้อีหลีตั่วนี่ก็บ่มีหยังครับผม นั่นก็บ่มีหยังครับ เอ้ย จำบ่ใส่เนาะหม้องนี้ พี่น้อง <laughs> จำบ่เว้าจำบ่ว่านี่ก็บ่มีหยัง แต่ว่าผมก็บ่ได้คิดได้หวังดอกครับหม้องนี้ มันเป็นหมายจั่งใดดอก ผมก็มาใส่ไปซื่อๆนี่ก็บ่มีหยังครับผม นั่นหลังนี้ก็ซื่อๆอยู่ เอาเก็บกู้ครับผมไม่มีอะไรเลย
สรุปแล้วก็มีแต้มเดียวโคโลนั่นแหละครับพี่น้องเออ มีแต้มเดียวโคโลตั้งแต่หลังแรกเลยครับพี่น้องหลังแรกแหกหมานให้เลยหลังจากนั้นมาก็มิดอิ่มซิมครับผมบ่มีหยังเกิดขึ้นทั้งสิ้นเลย นี่ครับพี่น้อง หนึ่งแต้มสวยๆครับผม <laughs> พอได้ไปอยู่ไปกินพอได้เติมกันครับพี่น้องกับตัวมื้อคืนกันที่ว่าที่ว่าไป เอาก็ถือว่าประสบผลสำเร็จความโซ่ความหมานกันยังมีคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าเช้านี้เป็นสิตึงๆก็ตัวมื้อคืนอยู่ครับเออตัวมื้อคืนนี่เป็นอนุบาลฟันน้ำนมเช้านี้เป็นรุ่นกลางขึ้นมาอยู่ครับเอาหมานสุดยอดคือเก่าครับพี่น้องหมานสุดยอดคือเก่าครับผมพอได้ไปอยู่ไปกินพอได้ไปเติมกันครับผมก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเขาเมื่อบ้านเมื่อซองแล้วครับป่านนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากหักแพงมึงแงงคือเก่าแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม หมานสุดยอดคือเก่าครับผม